ทำไมเราจะสั่งจิตเราได้ยังไงนะคะ <laughs> เราสั่งจิตได้ยังไงเราต้องพูดกับมันทุกวัน <laughs> พูดกับมันทุกวันนะคะว่าเราต้องการอะไรแล้วเป้าหมายเราต้องชัดเจนอะสมมุติว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักใช่ไหมคะถ้าเป็นเรื่องของความรักเราบอกเราไม่อยากได้ความรักแบบนี้อีกแล้วเราไม่อยากได้ความรักที่ไม่ชัดเจนอีกแล้วเราสั่งจิตไปเลยค่ะว่าปีนี้นะคะยังไงเราก็ต้องเลิกรักแบบนี้ให้ได้เราต้องตั้งกำหนดก่อนนะกำหนดเป้าหมายเราด้วยนะว่าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่ อย่างเอ๋เนี่ยจะมีเป้าหมายตลอดที่เอ๋ทำงานนะเหมือนเอ๋ขึ้นผู้บริหาร AIA อ่ะเอ๋ก็ตั้งเป้าหมายว่า3ปีต้องขึ้นผู้บริหารตอนเอ๋ออกจากบ้านเอ๋บอกว่าเอ๋ต้องมีเงินล้านแรกก่อนอายุ20อย่างเงี้ยเหมือนเราตั้งเป้าหมายก่อนว่าเราอ่ะอยากได้อะไร พอเราอยากได้มันจริงๆสิ่งนั้นมันจะมาหาเรา นะคะ ทุกคนอ่ะจะต้องตั้งเป้าหมายให้ได้แล้วก็ทำให้ตัวเองให้ถึงให้ได้อย่างนั้นอ่ะ มันทำได้นะเพราะเอ๋ทำมาแล้วเอ๋บอกก่อนว่าเอ๋ทำมาหมดแล้วลองมาหมดแล้วนะคะก็คือเราตั้งเป้าก่อนว่าเราจะเป็นคนคนนั้น มีใครที่เราเป็นไอดอลหรือเปล่า นะคะถ้าเรามีเราก็เลือกคนนั้นมาเป็นไอดอลเราแต่เอ๋มีไอดอลนะเอ๋ชอบซูสีไทเฮานะ <laughs> นะคะเอ๋ว่า เขาเก่งอ่ะแล้วก็ฉลาดแล้วก็กล้านะคะกล้าตรงไหนกล้าที่จะคนชาวบ้านอ่ะแล้วก็มาสูงสุดของประเทศอ่ะแต่เราไม่ได้หวังสูงขนาดนั้นหรอกนะแต่หมายถึงว่าเขาก็กล้าไหมกล้าคิดไหมคนเรามันต้องกล้าคิดก่อนกล้าฝันก่อนกล้าจินตนาก่อนจินตนาการ <laughs> นะคะต้องกล้าจินตนาการก่อนแล้วเราจะได้สิ่งนั้นทันทีนะคะแต่ถ้าคุณไม่กล้าคุณยังกลัวแล้วยังมองว่าเป็นไปไม่ได้ไม่มีโอกาสเป็นไปได้คุณจะไม่มีทางได้สิ่งนั้นเลยทั้งชีวิตนี้เลยนะทั้งชีวิตนี้เลยนะคะ อันนี้ก็บอกว่าเป็นการสั่งจิตก่อนนะคะสั่งทุกวันพูดทุกวันพูดกับตัวเองทุกๆวันเลยว่าเราอยากได้อะไรนะคะ